<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม พอรู้ว่าพ่อจะถ่ายคลิปแค่นั้นแหละ ที่นอนรอพ่อทำงานให้เสร็จครับผม แล้วก็พ่อทำงานเสร็จเรียบร้อย หันมาดูที่พอดี ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน หลับไปแล้ว โอ้โหเป็นเด็กดีมากเลยครับวันนี้ นอนรอพ่อทั้งวันเลยครับ อ้าววันนี้พ่อไม่ลีลาละ พ่อให้กินเลย วันนี้เก่งมากเก่งมาก นอนรอพ่อทั้งวันเลย มา มา ไปหก มุดไปใต้นู้นเลยเหรอ มาเร็วๆมาเร็วๆวันนี้เก่งมากเก่งมากมา โอ้ย วันนี้นอนรอพ่อทำงานทั้งวันเลยครับ อือหือ โอ้โหกินไม่บรรยะบรรยังเลยลูก ดูตีตี มันไปเขี่ยอะไรนั่น ทรายมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันต้องเขี่ยทรายตรงนั้นมันมีด้วยเหรอทรายตี อ่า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 อ้ำสองเลยครับผมเบิ้ลเลยครับ โอ้ยหกมาจะหมดละ จะหมดละจะหมดละ เอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะไปทั้งชิ้นเลย อ่ะกินเสร็จแล้วนอนเลยนะ เพราะพ่อจะนอนแล้วพ่อเหนื่อยมากเลยวันนี้ วันนี้ที่ไม่ได้ไปลอยกระทงเลยครับ มีเพื่อนๆคนไหนไปลอยกระทงกันบ้างไหมเนี่ย ที่นอนทั้งวันเลยครับวันนี้ไม่ได้ไปลอยกระทงที่ไหนเลย พ่อคุณคุณว่าจำได้ว่าปีก่อนเราทำกระทงปะ ใช่ปะที พ่อคุณคุณว่าพ่อจำได้นะ เดี๋ยวมันหกมันหก ที่เอาสติ๊กมาวางใส่จานน่ะถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม แล้วชิ้นใหญ่ขนาดนี้ มองไม่เห็นได้ไงที่อ้วน อืม โอเคครับผมหมดเรียบร้อยไปนอนกันดีกว่าเราวันนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนไปลอยกระทงลอยเผื่อที่ด้วยนะครับที่ไปก่อนแล้วครับผม ลันลาทีเนี้ย จะไม่นอนจะไม่หลับแล้วดิทีเนี้ย ลันลาขนาดนี้ละ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมที่รับชมขอบคุณครับ